วัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรี่ย์ สวัสดีค่ำคืนนะคะ สวัสดีจารย์วุฒิค่ะ สวัสดีน้องหรั่งนะคะ เออ นะคะ สวัสดีทีมงานค่ะ
ผมยังตอบครับ
โอเคค่ะ เพิ่นรู้แล้ว ผมยังตอบ สวัสดีพี่โจ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ๋อ มา พอดีพากันนั่งคุยกันเรื่องผีนะคะ เดี๋ยวจะมาขอประสบการณ์จากอาจารย์วุฒินะคะ เคยพ้อผีจักเทื่อบ่อาจารย์วุฒิ เว้าให้ฟังแหน่ เจ้าเคยพ้อจักเทื่อบ่
พ้อผี
พ้อผี
คลิปนี้ให้อาจารย์วุฒิพูดคนเดียวนะคะ
ม่วนพ้อหีดิ
แซ
วค้าง แซวค้าง
เออ เป็นไง เคยพ้ออยู่บ่ เรื่องผีเนี่ย เรื่องผี
ผีมีอะไร
เรื่องผีเนี่ยดิ
ขนาดยังไม่พูด
อ่ะ ลองเว้าดู จะเคยเห็นบ่
มันก็แบบไม่เชิงนะครับ มันก็
แบบที่หลอนๆ นะ เจ้าเคยประสบการณ์
หลอน
ที่คิดว่าแม่นเลยนะ เอ้า
มันไม่เห็นเป็นคน แต่ว่ามันจะเห็นเป็นแบบสัมผัสนะ
ไปเห็นอยู่ไส โดนแล้วยังเว้าให้เป็นเรื่องเป็นราวดู สถานที่ที่ไป กี่ปีที่แล้ว
มันก็แบบ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ ก็ไปแบบที่วัดอย่างเงี้ย ไปขายผ้าอย่างเงี้ยนะ ขายผ้าแล้วก็ไปนอนนำวัด ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เป็นยังไง เป็น
มันไม่เห็น มันไม่เห็นเป็นอะไร มันเป็นสัมผัสนะ
อ๋อ เป็นแค่แบบว่าสัมผัส เป็นเซนส์จังซี่บ่
วัดนั้นเป็นแบบสร้างเมรุใหม่อะนะ ทาสีใหม่ เฮ็ดใหม่เลย แล้วก็ไปนอนอยู่นั่น เฮาขายผ้ามา เฮาก็ไปนอนอยู่วัดนั่นนะ ก็ไปตามวัดอะ นอนตามวัด ครับ ก็เป็นมือใหม่นำ
อ๋อ ไปขายผ้า เป็นมือใหม่ขายผ้า
ก็เป็นเมรุใหม่เลย สร้างใหม่ไง
อ๋อ มันเป็นเมรุใหม่
ก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นเขาผ่านมาอะไร แต่ว่าเป็นทำใหม่
อะไรมาบ้าง
ใช่
เป็นเมรุใหม่เนาะ
ใช่ ก็ไปนอน ผมก็ไปนอนติดกับทางเลย ก็กางมุ้งเรียงกันเนี่ยแหละ
สมัยเป็นหนุ่มบ่ ถึงสมัยใดเนี่ย
ก็ตอนขายผ้าอยู่นี่ อำนาจ อยู่อำนาจครับ อยู่กับแฟนครับ
ไปขายผ้าแล้วก็ไปนอน แต่รู้สึก เขารู้สึกสัมผัสเฉยๆ ว่า น่าจะมีสิ่งลี้ลับ
ก็แบบคนเดินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรามองไม่เห็น
อ๋อ นั่นนะ แต่ อ๋อ ได้ยินเสียงย่าง
เออ แล้วก็แบบเหมือนมาหายใจใส่เราอย่างเงี้ย อ๋อ สัมผัส
มาหายใจใส่เราด้วย
อ๋อ คือมาหายใจใกล้ๆ ให้ได้ยินเสียงหายใจจังซี่บ่คะ
นอนไม่ได้เลยคืนนั้น
สุดยอดเลย
ครับ ก็คือแบบ
โคตรร้อน
นอนไม่ได้ครับ
นอนบ่ได้เบิดคืนเลย
แม่นครับ
เอา แล้วคนอื่นถืกบ่ ยามมื้อเช้ายามได้ถามกันอยู่บ่
ก็บ่ฮู้ เพิ่นเป็นคนเก่า ผมก็เป็นคนใหม่จังซี่นะ
อ๋อ เพิ่นอาจสิมารับ ต้อนรับน้องใหม่
มือใหม่ ครับ แต่ว่าถ้าไปนอนวัดอื่นก็ไม่เป็นอะไร แต่ว่าตรงที่ทำใหม่อะ เหมือน แบบเฮ็ดใหม่นะ
เมรุใหม่ เออ เมรุใหม่
ทาสีใหม่
สิ่งที่มันเฮี้ยนนะครับ แบบ
เอา ถ้าเมรุใหม่มันเฮี้ยนเหรอ
ฮะ
บ่ฮู้คือกัน
ครับ เขาอาจจะผ่านการเผาศพมาเรียบร้อยครับ แต่ว่าเขา
แล้วว่าเมรุใหม่
เจอเมรุใหม่ เขาจะไม่เผาศพ เขาจะเผาแบบปู่กล้วยย่ากล้วยก่อน
อ๋อ
ปู่กล้วยย่ากล้วยคือหยัง อธิบาย
แบบ
ลองอธิบาย FC
เออ ฝรั่งคือจักก็ตอนนั้น <laughs> ปู่กล้วยย่ากล้วยคือจังได๋ เพราะว่าบ้านเพิ่นติดวัดเด้
นะครับ
เขาทำกลนี้เหรอ
อ๋อ
ไม่ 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 แบบมันจะเจิมเมรุใหม่อยู่แล้ว เมรุใหม่ เขาก็ตัดกล้วยมาเป็นแบบกล้วยท่อนหนึ่งเสียบให้มันรูปร่างให้มันคล้ายคนนะครับ
อ๋อ คือคนเนาะ ปู่กล้วยย่ากล้วย
แม่นครับ แม่น เจิมอันนี้เมรุก่อน
ทำเป็นเคล็ด
แม่นครับ เพราะว่าผมอันนี้ ผมเคยไปอยู่เทื่อหนึ่ง เขาเฮ็ดเมรุแล้ว ก็ไปเผานั่นแหละครับ เป็นแบบ ก็เฮ็ดรูปเพิ่น รูปก็เอารูปกอกล้วยนะ ใส่รูปคือพ่วงกรอบรูปนะครับ แล้วก็ในโลงนั่นเป็นต้นกล้วย
อ๋อ
เสียบไม้ เสียบแขน เสียบขานะครับ แม่น จำลองแบบคน ปู่กล้วยย่ากล้วย อายุหลายปี 100 ปีประมาณนั้นนะครับ
ครับ จำลองไป
แม่น ให้เจิมเมรุใหม่
แล้วหรั่งอะ หรั่งเคยเจอบ่ เพราะว่าหรั่งทำงานไอ้นี่นะ มูลนิธิ เก็บศพ เก็บอีหยังเขาเรียกว่าอะไรนะ
เจอจริงๆ
เออ เป็นยังไง เออ ปอเต็กตึงเขาเอิ้นว่าหยังเหรอ
มัน
กู้ภัย
กู้ภัย กู้ภัย เจอบ่ เจอไหม เจอไหม
จะต้องมี
เจอศพอยู่ แต่ผมบ่พ้อ บ่พ้อ บ่พ้อผี
บ่พ้อผี แต่ว่าก็เก็บศพ เคยเก็บอยู่
ครับ เก็บอยู่
ย้านบ่ ย้านบ่ ตอนแรกที่ไปเฮ็ดนั่น
ก็บ่เด้ครับ จักย้านเฮ็ดหยังเนาะ เฮาไปซอยเขาเนาะ เขาก็สิคุ้มครองเฮาเนาะ นำคุ้มครองเฮานะครับ
ความคิดดีเลย
โอ้ ก็คือแบบคิดบวกแล้วก็ใจแข็งด้วย
เออ เนาะ แบบเห็นเลือดเห็นหยังสิบ่ แบบบ่ตกใจ บ่ย้านติ
บ่ ผมเป็นคนที่ไม่กลัวเลือด
อ๋อ
ไม่กลัวเลือด
เห็นกับเลือด
มีปีกายเนี่ยพี่โจ้จำได้ไหม ที่เรานั่งกินไอ้เนี่ยกัน พี่จอนนี่ก็อยู่ตรงนี้อะนะ แล้วที่ว่ามอไซค์ล้มน่ะ ที่เพิ่นมาหาแก้มหอมนั่น
อ๋อ
ที่ปากห้อยออกมาน่ะ ที่ปากฉีกอะ
เข้ามาในบ้านเราเนี่ยใช่ปะ
เออ ลิ้นสงสารลูกมากเลย เขาเปิดมอเตอร์ไซค์เขาล้มแล้วเขาเปิดประตูมาหาแก้มหอมเลย อยากให้ซอยยังเสียนะ แต่พอดีทุกคนอยู่หลังบ้าน
แก้มหอมออกไปรับแขก
แก้มหอมไปรับแขก ปากเขาห้อยออกมาเลยเนี่ย มอไซค์ล้มนั่น
อาบเลย
โอ้ย น่ะโตนลูกกันนะโตนเนี่ย เขาจะเดินมาแก้มหอมก็มาเรียก ลิ้นกับนึกว่าเป็นอีหยัง เพิ่นสิย่างมา ลิ้นบอก พอเห็นเลือดเจ้ายิ่งเข้ามาโดยเด็ดขาด
ถ่าย เชนถ่ายอยู่เหมือนบอกพี่นี่
ไม่รู้ ไม่รู้
เชน เชน
คนถ่ายครับ
เชนถ่ายอยู่ไหม
โอ้ย แต่ย่าน แต่ย่านนะคะ พอดีเมื่อกี้นั่งคุยกันเรื่องตอนที่ลินออกมาจากโรงพยาบาลตอนติดโควิดนะคะ แล้วเว้ากันเรื่องน้องคนที่เขามาใหม่ เขาสวดคาถาชินบัญชรทั้งคืนนะคะ เบิดคืน คืนแรก คืนที่สอง คืนที่สามมา คุณหมอพยาบาล ผู้เพิ่นอยู่ชั้นสอง เพิ่นเลยขอร้องให้เราหยุดสวด เพราะเราทั้งสวด เราทั้งเปิดบทสวดฟังทั้งคืนนะคะ แล้วก็สองคืนนั้นก็คือว่าได้ยินเสียงคนย่างลากขา ย่างวนลากขาอยู่เบิดคืน ทั้งพยาบาลทั้งคนที่อยู่ในนั้นได้ยิน คุณพยาบาลคุณหมอก็เลยขอร้องให้เข้ามาอยู่กองรวมกันในห้องเดียว ห้องโถงข้างนอกให้เปิดไฟให้หมด จากคุณหมอเห็นอีหยัง แต่ว่าทุกคนได้ยินเสียงเดินนะคะ นี่พี่โจ้ก็เลยบอกว่าอะไรนะ ตอนที่อยู่ที่เชียงใหม่
ใช่ เราคุยเรื่องคาถาชินบัญชร วันนั้นเราไม่รู้ มีพี่โชค มีพี่ลินก็บอกว่า ไม่เคยรู้ความหมายเลย คาถาชินบัญชรคือคาถาเรียกภูตผีวิญญาณอะไรพวกนั้น ผมไม่เคยรู้ ว่าผมไปนึกถึงวันนั้นที่เราคุยกันพี่ลิน ผมก็ต้องอ๋อเลย เพราะว่าแฟนที่เลิกกันไปแล้วที่เชียงใหม่ เธอจะสวดชินบัญชรทุกคืน แล้วผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ แต่ผมอะสะดุ้งตื่นทุกคืน ทั้งๆ ที่เป็นคนที่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์แล้วเพื่อให้ แล้วก็หลับนอนหลับ แต่ผมดึกๆ ผมจะตื่นทุกวันแบบ ตื่นมานั่งจ้องกับคนที่มานั่งมองเราอะ จนแฟนบอกว่า เธอมองอะไร ก็ไม่รู้เนี่ย เขามานั่งมองเราอยู่เนี่ย แล้วมาคุยกับพี่ลินวันนั้นใช่ไหม เรื่องคาถา
ใช่ ใช่ ใช่
ไม่รู้ แล้วมีผู้รู้ที่เขาบวชนานอย่างพี่โชค เขาบอกว่าคาถาชินบัญชรคือคาถาเรียก
ภูตผีปีศาจ แผ่
เพิ่งรู้วันนั้นแล้วก็เลยอ๋อเลย โอ้ ผมไม่เคยเจอ แล้วผมอยู่เชียงใหม่ ผมแม่งเจอทุกคืนเลย ก็แบบต้องสะดุ้งตื่นมา เฮ้ย ใครมานั่งมองเราอยู่เนี่ย แล้วที่บ้านอ่ะ ที่เชียงใหม่คือมีเจ้าที่ มีศาลเจ้าก็ไหว้กันตลอด คือแบบเหมือน เฮ้ย ทำไมเราต้องเจอวะ เราก็สวดมนต์อยู่อะไรเงี้ย นั่นแหละ เลยอ๋อวันนั้นนะพี่ลินว่าแบบ
ใช่
เพิ่งรู้ว่าชินบัญชรคือคาถาเรียกภูตผีเรียกวิญญาณ เมื่อก่อนไม่เคยรู้ แฟนก็บอกว่า เฮ้ย เธอสวดก่อนนอนนี่ เธอสวดกับเราดิ เธอสวดกับเราดิ คาถาชินบัญชรมันดีนะเนี่ย แต่เราไม่เคยรู้ความหมาย แล้วรู้วันนั้นแหละ
ผู้ใดสวดแล้วเจอจังใดก็มาบอกให้เด้อค่ะ เพราะว่าวันนั้นน่ะลินก็ขนหัวลุกนำน้องๆ ทีมงานเด้อ เพราะว่าหนึ่ง ตัวเองเพิ่งออกมา ตัวเองเพิ่งออกมา เรารู้ว่าอาคารนั้นน่ะ มันเป็นอาคารใหญ่มาก แล้วอยู่ในโรงพยาบาลน่ะ แล้วลินก็เลยลองเปิดฟังคาถาชินบัญชรมันเป็นแนวใด โอ้โห วังเวงมากเลย น้องเขาบอกว่าถ้าพี่ลินอยู่สงสัยพี่คนนั้นโดนด่าแน่เลย แล้วเขามาใหม่
เพราะว่าใส่ก็พูดตรงกันว่าเป็นคาถาเรียกผีอย่างนี้
ใช่ ผมมีประสบการณ์ตรงเลย
ว่ามาดูใส่
ตัวนี้นะครับ FC ผู้ใดที่เบิ่งอยู่เนี่ยนะครับ ผมจะบอกประสบการณ์ตรงให้ฟัง แต่ก่อนนะครับ ผมแบบสวดคาถาชินบัญชรเนาะ ทุกมื้อทุกมื้อปุ๊บ คือวันแรกที่เราสวดแบบ ผมสิฝันเหมือนมียักษ์แบบมาแล่นขาแล่นขาเลยแบบ คือเขามาลองจิตใจว่าเราจะแข็งขนาดไหนนะ แล่นขาแบบหนีตายแบบในฝันแบบอย่างคัก แล้วมีเหตุการณ์แบบถ้าสวดประจำอะ ก่อนวันพระเนาะ ผมอะสิถืกผีอำ บ่ฮู้ว่า FC เคยถืกบ่นะครับ ผมถืกผีอำตลอด แบบก่อนวันพระจะถืกอำ ถืกอำตลอดปุ๊บ พอบัดนี้มีมื้อหนึ่งที่แบบเป็นวันพระใหญ่ ก่อนวันพระแบบผมถืกอำ ในมื้อนั้นผมก็เลยอยากลองความแบบ เฮาสิตีงคิงบ่ได้เลย แบบเฮาสิฮู้เบิดทุกอย่าง มืนตาได้ ฮ้องบ่ได้หยังจักอย่างเลย นอนอยู่ในห้องผู้เดียว ซึ่งห้องที่ผมนอน มันเป็นห้องที่คนที่เคยผูกคอตาย อยู่ที่ชลบุรีครับ แต่ว่าผมบ่ฮู้ครับผม บัดนี้ปุ๊บ ผมถืกอำแล้ว ผมก็ตื่นขึ้นมา อ่ะ เล่นเฟซ ถ้ามึงเก่งเอาอีกเบิ่ง ผมก็เลยนอนลงไปปุ๊บ ยังบ่ทันหลับ ผมก็มืนตาขึ้นมาว่า เออ เดี๋ยวลุกไปเยี่ยวก่อน ลุกบ่ได้ บัดนี้ก็บืนบืนบืนปุ๊บ สุดท้ายปุ๊บ หลุดออกมาได้ปุ๊บ คิดฮอดหน้าพ่อหน้าแม่ พอบาดนี้ปุ๊บ ลุกมาได้ไปเยี่ยวแล้วลุกมา อ่ะ ถ้ามึงเก่งเอาอีกเบิ่ง
เบิ่งอีกรอบนึงว่าติ
แม่นครับ อยากฮู้ว่าเจ้าของฝันไปหรือว่าเจ้าของแบบว่า
เรื่องจริง
คิดไปเองหรือว่าเรื่องจริงนะครับ ผมสไลด์เฟซบุ๊กแบบว่า เออ ถ้ามึงมา กูโทรหาหมู่แน่นอนปุ๊บ สไลด์ปุ๊บ ติงบ่ได้เว้ย เริ่มสิโทรหาหมู่ปุ๊บ นิ้วติงบ่ได้ สุดท้ายนะตอนนั้น ผมก็เลยแบบ หัวมันยังหันได้ กำลังหันซ้ายไปแบบ ปะเลยอะ เออ สุดยอดเลยอะ เต็มๆ อะพี่
คือแบบพยายามออกให้ได้เห็นปะ
เห็นเนี่ยเห็นเต็มตัวเลย
ใช่ เห็นเลยพี่ ตาเหลือกขาวแบบมองหน้าเราอยู่อะ คือตัวผมอะ คือซีกเดียวซีกขวาน่ะ ซีกซ้ายมองเห็นเป็นตัวเรา ซีกขวาแม่งดำไปหมดเลย ตัวนี้นะครับ แบบประสบการณ์ตรงนะครับ FC ตัวนี้ผมบ่ได้ตั๋วเลยครับ แบบผมเจอมานี่หลายเทื่อแล้ว
ขนลุกเลย
โคตรขนลุกเลย ผมยังตกใจเสียงผม
ขนลุกเลยอะพี่
อาจารย์วุฒินอนหลับบ่ได้คืนนี้
ก็คือเล่าแบบธรรมดา คนดูจะไม่ได้อรรถรสเลยพี่ ตัวนี้คือประสบการณ์ตรงนะครับ ผมย้ำเลยแบบการตรงนี่ฮะ
สวดมนต์ให้เห็นเลย
คือห้องที่ผูกคอตายผมก็นอนมาแล้ว ห้องที่แบบว่ามีคนแบบว่าฆ่าตัวตาย ผมก็นี่มาแล้ว นอนอยู่ดีๆ ฝันทุกคืน ก่อนวันพระผมจะฝันแบบผมจะเป็นคนมีเซนส์ทางหนึ่งนะครับ คือก่อนวันพระปุ๊บ นอนไปปุ๊บฝันเหมือนเตียงนอนเราตรงเลงตรงเลงอยู่ในห้องน้ำนะครับ บ่ฮู้ว่าภาษากลางว่าแนวใด แบบตรงเลงตรงเลงอยู่ในห้องน้ำ เหมือนเขานอนกลางน้ำ ที่มีเตียงนอนแบบลอยน้ำอยู่นะ ตื่นขึ้นมาปุ๊บ ตัวนี้คือเรื่องจริงนะครับ รอบแรกฝันว่าเจ้าของนอนเตียงน่ะ เตียงนอนแบบอยู่กลางน้ำ รอบที่สองฝันเห็นแบบว่าฝนตกอยู่หอนั่น เจ้าของกำลังเข้าหอมา เปิดประตูออกมาปุ๊บ เห็นเป็นแบบว่าคราบคือจั่งคราบเลือดอยู่ประตูเนาะ ผมก็เลยเปิดไปประตูหลังห้อง มันจะมีแบบห้องที่ตากผ้าใช่ไหม ข้างๆ ห้องน้ำ มันจะเป็นตากผ้าปุ๊บ เปิดออกไปปุ๊บ เลือดอาบแล้วเป็นศพห้อยอยู่ปุ๊บ พอผมไปถามคนที่ข้างๆ ปุ๊บ เขาว่า เขาเคยผูกคอตาย แต่ก่อนมันจะเป็นพัดลมแบบ
พัดลมหมุน
สามใบอะพี่ ที่ห้อยเพดานเขาผูกตรงนั้น แต่ว่าตอนที่ผมไปอยู่มันเป็นพัดลมติดผนังเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ เพิ่นเอาออกแล้วอันนั้น
แม่นครับ ตัวนี้คือพ้อประสบการณ์จริง
แต่ย้านเนาะ
อู้ แบบสุดยอดเลยครับ แบบจ๊ะเอ๋เลย แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ เยี่ยวใส่บ่อนเนี่ย
ประสบการณ์ชีวิตแต่ละคนนะ
อีหลีเลย
แต่คือถ้าเราพูดเรื่องนี้มันจะดราม่าพี่ดิ คือก็ไม่เคยรู้ว่าชินบัญชรคือคาถา
นั่นแหละครับ
เรียกผี
เนาะ
ผมว่าให้คนตัดสินใจเองเนาะ
ก็
แต่คือที่เราคุยกัน
คอมเมนต์มาเบิ่งค่ะ ลินบ่ทราบว่ามันเป็นย้อนหยัง
คือมันตรงกันหมดเลย
ใช่ ที่เราคุยกัน
ความเชื่อส่วนบุคคล
บ่เคยฮู้เลย คุยกันมื้อนั้นน่ะ เอ้า ก็นึกย้อนว่าบ่เคยเห็นเรื่องพวกนี้ ไม่เห็นแบบตื่น
คือไผบ่เชื่อก็ลองสวดเบิ่งอะ
ก็ลองส่องมึงดิตอน
ไม่เอานะคะ
เดี๋ยวจะรู้ว่า
ลินบ่ลองของใดทั้งสิ้นดอก เพราะว่าลินได้ยินมาแต่ก็ เออ เชื่อบ่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ลินจะไม่ลองของ
มาคือเป็นมื้อนั้นพอดีเนี่ย ที่ว่าท่องชินบัญชรน่ะ โอ้ย
เอาสิเชื่อบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่แค่นั้นล่ะ แม่นครับ
เพราะมันเป็นเรื่องจริง
แม่นครับ
เออ
ก็ต้องส่องติ
แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ ลินก็เอามาให้เบิ่ง เอามาให้ฟังประสบการณ์นะคะ ผู้ใดมีประสบการณ์เด็ดๆ อะไรยังไงก็เดี๋ยวมาเว้าสู่ฟังใหม่
แม่นครับ มีหลายเรื่องครับผม เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับผม
ค่ะ
ผมเจอมาหลายเรื่องครับผม
เอา สำหรับค่ำคืนนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมคือสิบ่ได้อาบน้ำนอนอีกแล้ว
ร้อนกันเอง